จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งผ่าน ไลน์ แอส ไอ horomaster สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับ ประจำช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะ ถือว่าเป็นช่วงที่อ่ะดวงกำลังขึ้นเนี่ยว่ากันง่ายๆนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับ ผมดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวพุธครับ โหราศาสตร์ไทยนะครับ ผมมีคำนิยามว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีอะไรฮะ มีเสน่ห์ในเรื่องเกี่ยวกับการพูดการติดต่อการเจรจานะครับ และในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ดาวประจำตัวของคุณนั้น ตอนนี้เนี่ยจะโคจรพาดผ่านตำแหน่งที่สำคัญนะฮะ แปลว่าจะเป็นตำแหน่งของความมั่นคงนะฮะ ตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภหรือความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามทีที่เป็นเรื่องยากในช่วงก่อนหน้านะครับ ผมจะกลับกลายเป็นเรื่องง่ายนะครับผมนะ ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอการันตีเลยนะครับ ในภาพรวมครับ ถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับ พื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ย มุมมองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินนะครับ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับ ผมมากเป็นพิเศษนะครับ มุมในเรื่องเกี่ยวกับการสานสัมพันธ์นะฮะ ในเรื่องของการงานนะครับ มุมในเรื่องเกี่ยวกับการเจอเจอนะลูกคงลูกค้านะฮะใหม่ๆนะฮะ ก็สามารถที่จะดิวแล้วก็เอาชนะนะศัตรูนะฮะที่มาดิว แข่งกับตัวคุณเองในช่วงที่ผ่านมาได้นะครับผม อาจารย์ผู้ขอการันตีเลยนะฮะตรงจุดนี้นะครับ ใครก็ตามทีที่ค้าขายนะในช่วงครึ่งปีหลังถ้าถ้าตั้งใจทำมาหากินนะครับนะไม่ว่าจะขายออฟไลน์ไม่ว่าจะขายออนไลน์นะครับผมช่วงนี้เนี่ยยอดขายมันปังปุริเย่อย่างแน่นอนนะครับผมตรงจุดนี้นะใครอยากจ้างอาจารย์ไปนะช่วยขายก็ว่ากันได้นะฮะนัดมานะฮะ ไลน์ แอส ไอ horomaster นะฮะไปช่วยขายกันนะครับในพื้นดวงฮะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับ การเงินนะรายรับเนี่ยดาวการเงินของคุณนั้นในช่วงนี้นะฮะครึ่งปีหลังเนี่ยเอาภาพรวมก่อนนะมีมุมของความคึกคึกคักคักนะช่วงกลางปีอาจจะเสียเงินไปกับอะไรสุขภาพบ้างการเจ็บป่วยบ้างหรือการซ่อมบำรุงอะไรบางอย่างบ้างนะฮะซ่อมบ้านซ่อมรถแบบนี้นะครับแต่พอผ่านช่วงกลางปีไปแล้ว ปุ๊บเนี่ยเรื่องเกี่ยวข้องกับเอ่อเม็ดเงินนะฮะมันจะเข้ามาอย่างคึกคืนคึกคักนะครับใครบอกว่าอาจารย์ที่ผ่านมาเก็บเงินไม่ค่อยได้เลยนะครับได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปนะครับหลังจากนี้ไปคุณก็สามารถที่จะเก็บเงินเงินทองทองนะครับผมนะได้ค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะคึกคักมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องความลงตัวนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โดดเด่นมากเป็นที่สุดนะครับเอาล่ะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ล่ะเป็นอย่างไรบ้างในภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องชีวิตคู่จริงๆคนลัคนาราศีเนี้ยปวดเศียรเวียนเกล้าในพื้นชะตาเดิมในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ มากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเลยหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ของคุณนั้น มีมุมของความโดดเด่นนะฮะใครก็ตามทีที่อาภัพอับเฉาเรื่องชีวิตคู่มาก่อนหน้านะครับ เช่น เลิกกับแฟนหย่ากับแฟน ตั้งใจที่จะสถาปนามุมมองความรักใหม่ๆ ก็สามารถที่จะมีได้ในรอบครึ่งปีหลังจากนี้ไป ส่วนใครที่อยากที่จะเป็นโสดนะฮะ ก็จะโสดแบบมีคุณภาพนะ เพราะว่าการงานการเงินนะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมตามนี้ เกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่จะมีเข้ามา เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมก่อนนะ ถือว่าโดดเด่นในช่วงครึ่งปีหลังนี้อย่างแน่นอนนะครับ เอาละฮะ นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ ก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ